โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการสยามครับทีวีนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon นะครับ โอเค แล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญนะครับ
ครับจากรายการเพชรเกมเมอร์ทีวีนะครับผม
โอเค ครับ โอเค ซึ่งวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมือง2นะ คือวันนี้ผมจะมาสู้ยิมนั่นเอง จะเอาเหรียญยิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยิมเขายังไม่เปิด แต่ว่าก็จะสังเกตนะว่า โปเกมอนผมเนี่ยเทพๆแล้วอ่ะ
ใช่เทพกันทุกตัวเลย
นะครับข้างๆเนี่ย มีแฟโร่53กิลาดอส43โกแบ็ก42 แล้วก็ตัวทันเดอร์ตัวสุดท้ายนะฮะ ก็คือ พัฒนามาจาก EV โดยใช้หินสายฟ้าหรือว่า Thunder Stone นั่นเอง
การที่จะได้หิน Thunder Stone นี่ต้องใช้บล็อก emerald ถึง16บล็อกกันนะฮะ
บล็อก emerald 16บล็อกไปซื้อกับแอดมินนะครับ โอเค
แต่ผมมี6 เอ็ดอะ
เดี๋ยวอธิบายทีละตัวแล้วกัน อย่างแรก ได้ โกแบ็กมาก่อนครับ ก็คือโจมันไปจับมาให้นะ โกแบ็กเนี่ย แล้วผมก็เอาโกแบ็กไปจับแฟโร่อีกที มันได้มา2ตัว เอาไปเวล 2-3 วันเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะ โอเค ส่วนเกลาดอสไปจับ มากี่แคปนะครับ ไอตัวเล็กๆปลาตัวเล็กๆเนี่ย แล้วก็ เอามาเวลถึงเวล 20 มันก็กลายเป็นเกลาดอสนะครับ โอเค
ส่วนผมก็เพิ่งมาเล่นได้2วันก็โปเกมอนเทพๆเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
3แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
3แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้ครั้งวันที่3ไงยังเพิ่งนับพี่โด ดู
<laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น
เวล 53
ยิมแรกนะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยว ก็คือเราจะต้องสู้ตามยิมไปเรื่อยๆ ก็คือต้องได้เหรียญของยิมนี้ก่อนถึงจะไปสู้ยิม2 ได้
เย้ <laughs>
<coughs> โอเค แต่ว่ายิมนี้เขาใช้โปเกมอนห้ามเกินเลเวล
20
20แต่ว่าผมก็มี40กับ50นะ เพราะฉะนั้นจับไว้เรียบร้อยแล้ว <coughs> แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวตอนนี้ที่เวลเยอะ เอ้ย ที่เวลไม่เกิน20ก็คือนี่นะฮะโพนิต้านะ เดี๋ยวเราจะเอาเทปออกก่อน
คุณปอน
ฮะ
ลอง PVP ให้ผู้ชมเขาดูกันเอาไหม
อย่าเพิ่งไปยิมก่อน อันนี้ก็จะเป็นเวลแค่29นะ ก็คือเอามาสู้ยิม เอ้ย อันนี้19โอเค เดี๋ยวเราจะ ถ้าเกิด10ถ้าเกิดไม่เกิน20อันนี้แฟโร่เอาไว้จับกับตัวอื่นนะฮะ ก็คือเวลมันเยอะนะ นั่นก็แฟโร่นะฮะ
ใช่
โอเค ส่วนเกราดอสเดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะ คือมันตัวมันเริ่มเทิม มโหฬารนั่นเอง
แกลาดอสมีคนเอาไปสู้เอาแกมีคนเอาแกลาดอสไปสู้ในยิมและเลือดลดไม่ยอมหยุดอ่ะ
เฮ้ย เกราดอสเวล20ได้นี่
ใช่ว่า20ได้แต่ว่าถ้าเกิดพอเอาแกลาดอสเข้าไปอ่ะ
ไป
มันใจนี่มันจะกระตุกแบบไม่กระตุกดิคือมันยังไงอ่ะ มันจะ ปั๊บแล้วมันติดบั๊กอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันติดกำแพงแล้วมันก็เลือดก็จะลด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 
เอางี้ เนื่องจาก gym leader ของยิมหนึ่งนะ เขาใช้มิวแทง
ไม่มีสามตัวตัวแรกคือแรตต้าเวล10ตัวที่สองก็คือเนียสเวล13 สุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะใช้มิวแทง
ที่สามก็คืออุ้ย
ไม่แล้วก็เราจะจับมิวเอ้ยชิบหายละกดผิด
สวัสดีพี่เกียนขอสู้กันหน่อย
เสือกไปกดสู้อีกให้มันได้อย่างนี้สิ พิกบอล เราจะใช้
แท็กเกิลคูโบต้า
<coughs> นี่แหละที่จริงมันขว้างเลยได้นะแต่ว่าผมกดผิดนั่นเองโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวจับได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปเวลให้ถึง19พออย่าเกินดีกว่า
แนะนำให้เอาไว้20แนะนำให้20
ทำไมอ่ะ
เพราะยูแทงเขาโหด
โอเค
คือตอนนั้นอะมารีเวล20ใช่ไหมเลือดไม่ลดเลย พี่แกมิวทั้งอีมิวแทงมาตบทีจอดเลยครับพี่
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมใช้มิวแทงไปสักอีกตัวนึงแล้วกันแล้วก็มาลีไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ <coughs> มิวแทงจับไม่ได้โอ้โห เวละ ไม่อยากฆ่าเลยวะ
ก็เปลี่ยนโปเกมอนดิ โอ้
ใช้โพนิต้าดีกว่า โพนิต้าออกมาเฮ้อ19
เวล19
มันกากมากเลยเนี่ยของเรามีแต่เวล40กับ50
ใช่มันกากมากสำหรับเราตอนนี้
เมื่อก่อนโหยเท่ <coughs> โอ้ยช่วงนี้ เซิร์ฟเวอร์ will restart ชิบหาย
อู้ชิป โปเกมอนหายแง่เลย
อะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลับมาเจออีกทีนะเดี๋ยวรอ gym leader เปิดด้วย โอเคครับกลับมาต่อ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า ยิมเขาใกล้เปิดแล้วแหละคนมารอเพียบโอเคเมื่อกี้ก็ตอนแรกผมได้โพนิต้าอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็หา ไปหามากีแคปแถวนี้มานะครับโอเคแล้วก็มาเวลให้มันเนี่ยกลายเป็นกิราดอนเนี่ยนะ
ลองเสกออกมาเลยอย่างนี้
วิ่ง
วิ่งยิงยิงยิง
แต่ว่าผมก็มีกิราดอนอยู่แล้วตัวหนึ่งนะฮะก็คือเวลมัน 40 กว่าแล้ว
สูงกว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บโปเกมอนแฟโร่ก่อนแล้วกันเวล53
เฮ้ยปิกาจู
โอเคนี่ผมก็เอามาเก็บไว้แล้วนะ3ตัวนี้
ปิกาจูขอกอโกสโตนหน่อย
มันจะช้ามากในเครื่องคอมเนี่ย โอเคอันนี้ก็เป็น4ตัวหลักที่ใช้นะฮะก็53 43 43 42นี่ก็มี32กับ32นะก็คือ2ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้2ตัวกากๆไปก่อนนะฮะโอเคเพื่อไปสู้ยิมนั่นเอง โพนิต้ากับเกราดอสโอเค แต่ว่ารู้สึกยิมมันยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ปิกาจูมัน drop glowstone มั้งไหมเนี่ยไม่ drop เลยเหรอนะ
มึงเปิดสักทีเซ่ คนเขามารอเต็มแล้วนะ
จริงเหรอ
รอกันเยอะมากอ่ะ
ยังมวกยังมวกเลยเหรอยังมวกเลยเหรอ
เกราดอสครับไอ้ ตุ๋ม โอ้โห
หาเวลสูงๆมาปั๊มเวลหน่อยดิ เออเจอแล้วสูงสูงไปเลย
เดี๋ยว
Master Ball ไม่ใช่
ระหว่างรอไปมี Master Ball ด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เออ
ถามให้หน่อยดิจะซื้อ Master Ball ได้จากไหน
มันไม่มีขายมั้งรู้สึก
น่าจะซื้อแอดมินอะ
ไม่รู้ Master Ball มันจับได้ทุกตัว
คือยังไงก็ติดแน่ที่เรารู้อะ
เออติดแน่ Set Ball กับUltra Ball นะฮะนี่โอเค คุณจอยเร็วๆคุณจอย
<laughs> คุณจอเขายังไม่อยู่ในนั่นเลย
เดี๋ยวสิทำไมมันนานจังวะเนี่ยสองตัวเอง โอเคเสร็จละ
เอาล่ะพุ่งเข้าชน
แต่ว่าตอนนี้เอ้ยเปิดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเหมือนมียังไม่เปิดแต่ไม่มีคนอยู่ข้างล่าง
อ๋อก็คนเก่า
อ๋อมันเข้าทางนี้ อ่ะเราจะพาไปดูสนามก่อนนะกัน
เพียวไปเลย
ก็คืออันนี้จะเป็นที่ชมนะก็มีฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งชมได้สองด้าน
โอเคจัดโปเกมอนเรียบร้อยพร้อมลุย
นี่ก็จะเป็นสนามต่อสู้ นะครับโอเค
พร้อมลุยแล้วพี่
พี่มีสองตัว
เพชรมี3ตัว มีแกลดอสมาลีฟแล้วก็วิลพิก
อ๋อวิวพิก เมื่อไหร่จะเปิดเนี่ย อยากสู้จริงมากเลย
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะ
กินรอดเข้าไปสิเอ้ยเดี๋ยวอย่าบังอย่าบัง เราจะหาช่องที่ช่องละกินรอดเข้าไป
โอเค พร้อมลุย พร้อมลุยแก่
โอ้ย คือพร้อมแล้วเนี่ยเขาไม่เปิดเนี่ย
มา โอ้โหคนรอกันเต็มเลยอ่ะอือหือ ขายของก่อนระหว่างรอ
แห่แห่
เอาไปเบอร์เยอะ
เออไปขายของมาดีกว่า
2 เมตร 2 เมตร2 เมตร สติงไม่มีเนื้อไม่มีแอลลอนไม่มี ไม่มีโกนักเก็ตมี ผลแกะไม่มีโอเคผล
ตอนนี้ gym leader ชื่อ Thunder Wolf ใช่ไหมเขาอยู่ไหมเนี่ย
น่าจะไม่ใช่แล้วแหละน่าจะเปลี่ยนไปแล้วถ้าเกิดมันปิด
เหรอเออเขาเปลี่ยนเหรอ
คือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง
อืม แล้วตอนนี้เป็นใครอ่ะ
ก็จะไปรู้ที่ไหน เอ้ยนี่มัน skin ของนัตพลอยู่
เออเหมือนขอคิวเลยว่ะ
ก็ไอคิวเอาไปก๊อปปี้เขามาอุ้ย
นั่นแหละ
ถ้าผมเลยดีแท้พี่นี่ขอตั้งชื่อสยามครับ
เชิญ
เฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะเปิดฟะเนี่ย
เมื่อนั้นแหละ
เดี๋ยวกลับที่อีกรอบก่อน
ถามดิ ถามดิถามดิ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกรอบตอนถ้ามันเปิดนะถ้ามันไม่เปิดก็เดี๋ยวไปเล่นละ โอเคเดี๋ยวมานะครับโอเค
จะถาม
โอเคครับต่อ กลับมาต่อนะซึ่ง ยิมเขาไม่เปิดเนื่องจาก gym leader เขาไม่อยู่ โอเค ตอนนี้ เราก็จะทำการตอนนี้ผมก็ไปเอา monster เทพๆมาแล้ว53กับ53 50กับ40เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเมืองไหนดี
คุณปอน PVP ให้เขาดวน
จะดีเหรอ
ไม่รู้ผมแพ้ตลอดอ่ะ <laughs> ผมแพ้ตลอดที่รู้ๆอ่ะ
เอามา มา
ได้รักษามันเตือน จึ๊บ กึบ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 แม่งเขาใช้อยู่แม่ง
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไว้สู้นะอันนี้2ตัวนี้ก็เก็บไว้เดี๋ยวอันนี้ไว้สู้ยิม2ตัวเนี้ย มันเป็นตัวกากานั่นเอง เร็วๆ
เดี๋ยวนี้ก็มันไม่ยอมไม่รักษา
เดี๋ยวพี่ลงให้เขาด่วน
ไม่ไปรักษา
เปิ้ง ฟาโลเวล53แล้วก็เกราดอสปริง เวล43นะครับ go back นี่เวล42แล้วก็ ตัวนี้ในเกมในการ์ตูนมันชื่อว่า Thunder เพราะฉะนั้นจะเรียกว่า Thunder
ใช่เหรอ
ใช่ มาเร็ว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 
กำลังรักษาอยู่กำลังรักษาอยู่กำลังรักษาอยู่คุณจอยรักษาเร็วๆหน่อยครับผมรีบนะครับเนี่ย
แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันไม่สามารถขี่ monster ขี่โปเกมอนได้นะปกติเกราดอสอย่างเงี้ยมันขี่ได้เนี่ยแต่ว่าใน
ใช่ พอขี่แล้วเซิร์ฟเวอร์มันจะ crash
ใช่มันก็จะคือดับไปเลยนั่นเองก็คือมันจะค้าง
แล้วคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อนไปด้วย
มันจะค้างสักพักแล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะดับถ้ามีใครขี่นะ แล้วก็จะโดนแบนฮะ
ใช่เลย
เร็ว
เดี๋ยวดิอย่ารีบรีบไปไหนเนี่ย
เร็วดิ รีบไหมเนี่ยเปลืองเวลาคลิป
เออว่าลืม ว้านกเกะกะ กำลังวิ่งด้วยความรู้สึกมาแล้ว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 
จะมาขับรถแรงหนาปะเนี่ยโอ้โหยังเช้าอยู่เลยเนี่ย
เนาะรำคาญเนาะ
9:30เองโห มาพี่ลงก่อนเลยนะ
เชิญ
ตื้อดึงกินรถออกมาเอ้ยไม่ใช่ไฟโลออกมา
อุ้ย
โอ้ มาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวไปอีก
เออ
นั่นแหละ53กับ53ดูสิ <coughs> ไฟใช้ท่าเลยครับท่าตลอดการใช้ท่าเดียวชนะทุกราย
ท่าอะไร
ไม่รู้มันชื่อท่าอะไรไม่รู้แต่ว่ามันชนะทุกราย <coughs> ตีไปเลยครับ
นั่นจริงด้วย
ทีเดียวดับครับโอ้โห อ๋อยังไม่ดับเหรออ๋อดับแล้ว
ก็พี่เริ่มโหลดอ่ะ
ไฟก้อน โอ้อะไรเนี่ย54กับ45
อ่าน
ต่อให้ไปเนี่ยต่อให้ไปเนี่ย
ใช่ตอบให้เลย
เหรอ เอา อ่อนให้เลยตีทีเดียว ตึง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 แล้วก็พวกหินนะฮะก็คือสามารถซื้อกับแอดมินได้นะครับก็คืออย่างหิน Thunderstone เนี่ย ซื้อมา16
อ้าวหลุด
EB เอ้า อะไรอ่ะ
เออโทษทีมันหลุด
อ่ะเอะ ซื้อมา16 EB นะก็คือ16บล็อก Emerald นั่นเอง เฮ้ยมันก็ค้างอะดิ
ก็มันหลุดอ่ะ
เดี๋ยวมันเวลาออกเนี่ยออกกระทันหันนะโอเคมาละ ไปเมืองอื่นดีกว่า
ไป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 รักษาก่อนไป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 
ยังไงพี่ก็ชนะอยู่ดีโอ้
ร้อยมีไฟก้อนก่อนเอ้ยไม่ใช่
ตึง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 เฮ้ยนี่ไง leader on
ไม่ยิมออแล้วเหรอ
เนี่ย normal call leader เนี่ย Thunder Wolf อะ on
รู้ว่า
เอาไง
รู้ว่าออนแต่ว่าไอ้นี่เหรอ
มันจะเปิดไหมเนี่ยอยากเล่นยิมมาก
ใช่ไม่ชัวร์ ไปดูก่อนไหมเผื่อ
เดี๋ยวเราจะสู้ให้ดูนะฮะเดี๋ยวหาเวลสูงๆกัน ว่าไอ้แฟโร่มันเก่งขนาดไหน
เก่งขนาดนั้นอะ
ตัวไหนดีวะซีคิงเหรอ
เฮ้ย
ซีคิง34
มันเปิดเหรอ ไม่เปิด
อะไรเปิดป่ะดูดิ
ไม่เปิดไม่เปิด
ตอนนี้ go back เราเวลขึ้นยากเพราะฉะนั้น
แม่งชั่ว เฮ้ยมันในตำนาน
ตัวนี้ก็ขึ้นยาก งั้นเราจะเวล go back ก่อนแล้วกัน
ที่โปเกมอน
34ป่ะ วิธีการเวลง่ายๆนะก็คือ สมมติจะเวลตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวสัก42มันสู้กันนานเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวที่มันเวลสูงกว่า ก็คือถ้าสู้ชนะมันก็จะได้เวลทั้งแฟโร่ทั้ง go back นั่นเองมันเป็นการเวลที่แบบสุดยอด
มันเป็นการเวลที่แบบเฮียแบบเฮีย
อย่าหยาบสิ
ครับไม่หยาบแล้วครับพอเจอว่า ผมมันเงี้ยว ปะเมืองอื่น
เดี๋ยวโชว์เมฟก่อนโชว์เมฟก่อน
โชกะ
เฮ้ยมาสู้ต่อว่ะมาเวล5เวล53แกสู้ทีเวลคุณโคตรเยอะ
เยอะสิก็เวลมันเท่ากันนี่
ยิมเขาไม่เปิดอ่ะ
เดี๋ยวสักรอบมา
โอเค ตอนนี้ก็ มาอีกรอบไหมล่ะ
รอบมา
มาอย่าหลุดแล้วกันอย่าหลุดแล้วกัน
เดี๋ยวหลุดอีก
เออ
ลงก่อน
โหแกก็ได้เปิดก่อนนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออถ้าใครลงก่อนอ่ะมันจะตีได้ก่อน
แน่ใจ
ครับ
อ้าว5-4แล้วโอ้ลาวะ
จะสู้เมื่อกี้ไงบอกอยู่เฮ้ยตีพี่เข้าไปเนี่ย โอ้โหทีเดียว
บอกแล้วไหนบอกว่าใครเริ่มก่อนไหนบอกว่าเริ่มก่อน
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ส่วนมากใครลงก่อนมาเริ่มได้ก่อน
ไม่คือเพนรู้ว่ามันจะเป็นยังไงคือคนที่เวลเยอะกว่าจะได้เริ่มก่อน
อ๋อ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ไฟก้อนไฟก้อนเหรอไฟก้อนเหรอเจอหน่อยไฟก้อน ตีอีกทีนี้พี่ฮ่าๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่หลุดตอนไฟก้อนอีกอะ
เออ
ไฟก้อนเวลาสู้กับใครมันชอบหลุดเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยตีไม่เข้า ไฟก้อนจัดไปครับจัดไปครับ ตีมันลูกตีมันตีมันปุ๊บแฟโลไปเลยแฟโล ตีมันสิมันช้าอย่างเนี้ย ตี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 โอเคใช้ Sand Attack เหรอ โห
โอ้
นั่นเดียวดับครับ เร็วขึ้นอีกแล้ว
หลุดตลอดเลยเงยเงย
หลุดอีกแล้วเหรอ
ใช่ เป็นห่านอะไรก็ไม่รู้
เร็วขึ้นอีกแล้วอ่ะฮ่าฮ่า ต้องตัดคลิปอีกแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออไม่ต้องตัดก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดหน่อย
คลิปนี้ดูรู้สึกจะไร้สาระนิดหน่อยนะ
เออ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเราลงเลย ก็นะก็จะตอนแรกว่าจะเปิดแบบว่ายิมอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็
เสือกยิมไม่เปิดไง
ก็อันนี้ก็จะค้างไปตามระเบียบนะครับ
คือว่า ตัวเกมเจ๊งอ่ะ คือตัวเกมเจ๊งอ่ะ
ก็ลงใหม่สิ
เดี๋ยวต้องลงทับ
ก็บอกอยู่ว่าลงทับทำไมเห็นไหมมันเจ๊งง่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้ไงโชเม่โปเกมอน ว่าโปเกมอนเราเทพแล้ว
พิกเซลมอนสยามครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้โปเกมอนเราเทพแล้วเออ
อุ้ย
เออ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 เข้ามาตอนแรกกระตุกเออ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 
เปอร์เซ็นต์อันดับเปอร์เซ็นต์
โอเค
โอเค
ไก่ก็ไก่
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
พี่ว่าไหมครับ
อะ
เกี่ยวไหมวะ
อะไร อะไร
โอ้ก็ไม่ครับไง
ไม่ครับ วันหลุด
จะมาดู
ให้รู้ว่าไก่เกิดก่อนนะ
เหรอ
รู้ไหมทำไม
ทำไม
เราต้องเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์นิดนึงก็คือว่า สัตว์ไดโนเสาร์ในสมัยก่อนวิวัฒนาละไม่ใช่วิวัฒนาดิเป็นการเหมือนกับลิงเป็นมาเป็นคนไง ก็เหมือนกับ ไดโนเสาร์มาเป็นไก่
ไดโนเสาร์มาเป็นไก่ เออใช่ที่เขาว่ากันว่าทีแรกกลายเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เปอร์เซ็นต์มันสูงนะแล้วก็มี เคยดูเรื่องไอเอดไหม
อืม
ไอเอดตอนไหนไม่รู้อ่ะที่มัน ไอเนี่ย อะไรวะลืมที่
มันคลิปหอกอะไรเนี่ยฮะ
อะ
นี่มันคลิปอะไรเนี่ยคลิปโปเกมอนหรือคลิปสาระเรื่องไก่
ที่อะไรเรื่องที่มันเป็นโปเกมอนแล้วมันก็กลายละ จากไอเนี่ย จาก จระเข้มีสี่ขากลายจากจระเข้เป็นครีบอะมีหางยาวๆเปื้อยเลยกลายเป็นจระเข้ในสมัยเรา
อืม ความรู้ได้ความรู้นะเนี่ย เออต้องมีความรู้บ้างเออเดี๋ยวมันไร้สาระเกินไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
เนื่องจากคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็คือเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนแล้วกันเพราะว่าคลิป หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการสู้ยิมนั่นเอง
ใช่
นะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
บ๊ายบาย